สวัสดีครับวันนี้
เออลองดิ
เดี๋ยวนะครับมือนี้เฮาสิพามาตีมิ้มนะครับ เป็นมิ้มป่านะครับ เป็นรังผึ้งมิ้มนะครับ นี่ครับมาดูรังครับ นี่ครับ หนาม นี่ครับ เห็นไหมนั่นนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับ รังผึ้งมิ้มนะครับ รังผึ้งมิ้มป่านะครับ อยู่ในนั้นครับ
เออเอาไปเลย
นี่ครับ นะครับตอนนี้พานเตอร์จะเข้าไปเอานะครับ
เอิร์ธฟันอันนี้อยู่เนี่ย
ตอนนี้ครับเราก็ต้องทาง
โอ้แม่งเกาะว่ะ
กูถ่าย
ทาง
จับมือเวียน
ต่อไฟนะ ถ้าเอาให้เมงเดี๋ยวเตะโอ้ไปนึงไปนึงไงเมง
โอ้โห
เอาสิโบเตะก่อนบ่
โอ้
เขาว่ามันสิแตะว่ะ
บินเลยไอ้มี่
บินเลยบ่
เฮ้ยปลาเจ็บบ่วะ
ที่มันเตะขาดอก
แม่งปลาย่อน ป้าไปเอาใบไม้มาเผา
ตอดค่อยอื้อ
อ๋อ ต่อแล้ว ต่อแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้แดงเลยวันนี้
โอ้ โอ้โห
ต่อแล้ว
แบบนี้ไม่น่าสู้นะครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้มันไง
เฮ้ย
มันดู มันดู มันดู
ตอนกูอีกครั้งหนึ่ง
นี่เราไม่ได้กับตีไง
เฮ้ยเอาใบไม้นี่ได้นี่
มันมี
ผมบอกแล้วว่าให้เอาเฟืองมา
ตอดของไม่อันนี้
นี่เอาใบไม้นี่
ไอ้เหี้ยไล่ นี่หนึ่ง
<laughs>
หัวหนึ่ง
เจ็บอยู่ปะ
ไอ้ป้าป้าอะไรเนี่ยยังมีไหมเนี่ย
นี่บ้านห้องนี้
เอาไม้นี่นะไปเผา ติดวะ
ดูจ้าดิเหี้ยกูยังไม่ได้ถ่ายเลย อ้อ
เอาไอ้แน่พ่อเลี้ยง โอ้ไหลโอ้ย
ง่ายเลย
ง่ายอยู่เลย ดูได้ มันไหลเลย
เย็นแห้งละมา
ปั้นการนั้นหนามันไหล
เฮ้ยดึง
ง่ายนะ ฮะ ฮะ ง่ายอยู่
อูดก่อนไป
เออ
เนี่ยนะข้างในน่ะ
เจ้าเห็นบ่ ตรงหน้า
อูดก่อนไปพอหลิง
ดำ
เอ๊ะที่น้ำอ่ะ
อันนี้
งูฟ้าฟ้าละเข้ากว่า
พอลิงอุดก่อนไหม
นะ
อุดก่อน
ดูไปไหน
อันนี้ ค่อยถือมาแล้ว อันนี้พอลิง
เฮ้ย
เป้าฮอนเป้าน้ำเป้าเป้าเป้า
เดี๋ยวแม่นเลยไฟมันละไหม้นั่น
เป้าไฟอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อบวมเลย
โอ้ยมันหายแล้วนี่
โอ้เถอะ
<laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว
เอ๊ะเจ้าเราเหรอ
เฮ็ดมันหายแล้ว
แล้วก็ค่อยมายังเหลืออยู่
ไปหาไฟมาครับ
ตีก็มันโลนะผู้ลิง
มันต้องเอาตอนเช้า นกมันเอาไปจับอยู่วะ
ดูเอาผู้
ใส่เบิ่งเบิ่งไทยเลย
บวมเลย
เต็มหัวกูนี่แหละ
ยังเหลืออยู่
<laughs> ไม่ได้บวมเลยแหละมันแดงสิ การเอาไม่สำเร็จครับ
เราอยู่ไหน
เจอกันคลิปหน้า
โอ้ดู